มาค่ะ ดูห้อง room หนึ่งกันค่ะ เปิดประตู นี่นะคะ ห้อง room หนึ่งขอเปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟเพื่อความสวยงามค่ะ ขอปิดประตูก่อนนะคะ เพราะว่า ห้อง room หนึ่งจะเป็นห้องที่ อ่า ไม่ ไม่กว้างมากนะคะ ไม่สามารถที่จะเสริมได้นะคะ คุณลูกค้าแขกที่เข้าพักขา เพราะว่าบางทีก็จะถามว่าทำไมห้อง room หนึ่งราคาแตกต่างหรือว่าถูกกว่าห้องอื่นนะคะ เพราะว่าห้องเขาจะเล็กนิดเดียวค่ะ ประมาณนี้เองนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เองนะคะ ห้องเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แต่ห้องนี้ถึงจะเล็กนะคะ ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ จะบอกให้ เพราะว่าติดทะเลที่สุดเลย <laughs> ที่จริงบ้านเรานะคะ ติดทะเลกันทุกห้องอยู่แล้วนะคะ แต่ห้องนี้เป็นห้องที่สำหรับ แบบ สาวๆที่แบบ กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากเลยที่จะแบบจะพักกันสองคนนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือ จะวิวดีมากเลยนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้แอดมินจะ แพนมาทางนี้ให้ดูนะคะ อ่ะ เห็นไหม อ่ะ แพนมาในห้องนะคะ ก็จะมีเซตแบบ ตอนเช้าถ้าเกิดคุณลูกค้าขาไม่อยากจะออกไปนั่งทานอาหารข้างนอกนะคะ ก็สามารถ นั่งทานที่โต๊ะนี้ได้นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขการเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ บนโต๊ะ แล้วก็เมนูอาหารนะคะ โทรสั่งมาทานกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้องนี้จัดได้ลงตัวแบบน่ารักมากเลยนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็น ไฟนะคะ โอเค ไฟก็จะสวยงามนะคะ บ้านเรา ดีไซน์ ด้วย โรงงานค่ะ เพราะว่าพี่เจ้าของ ทำงานในนิคม <laughs> นะคะ ในส่วนของฟืนของไฟก็คือ ก็จะดีไซน์เป็นท่อร้อยสายไฟหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ เพราะว่ามีถามมาหลายท่านนะคะ ว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างเอ่ย บางคนก็จะซีเรียสมากนะคะ กับการ ใช้ห้องน้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟนะคะ โอเค นี่นะคะ ห้องน้ำก็จะแยกโซนแห้งเปียกให้ทุกๆห้องนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ นี่คือห้องน้ำ โอเค นี่นะคะ ให้ดูภาพรวมนานๆประกอบการตัดสินใจนะคะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ มุมนี้สวยมากเลย ถ่ายจากประตูห้องน้ำไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายจากประตูห้องน้ำไปเลย เห็นไหมคะ นั่นก็ทะเล อันนี้คือห้องรูมหนึ่งนะคะ ลูกค้า ราคาห้องรูมหนึ่งจะเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ ไปถึง สองพันห้าร้อย บาท ตามช่วงระยะเวลา หรือวันหยุดที่ทางเราจะแพลนไว้นะคะว่าเป็นวันหยุดวันไหนซึ่งก็ทักเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือผ่านกระจกนะคะ ทุกคนค่ะ ผ่านกระจกค่ะ คือมันสวยงามมากเลยนะคะ ผ่านกระจกไม่ได้โม้จริงนะคะ นี่คือถ่ายจากในห้องเราเลยจริงๆค่ะ ผ่านผ้าม่านผ่านกระจก อุ้ยแม่บ้าน น่ารักจังเลย คือแบบ เช็ดกระจกได้แบบสะใจแอดมินมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวขอปิดม่านนะคะ บางทีนะถ้าเกิดแดดมันแบบส่องตามากเกินไปเราก็สามารถที่จะปิดม่านนะคะ แล้วก็อยู่ในห้อง อุ๊ย <laughs> ด้วยบรรยากาศแบบนี้ได้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ห้องนี้ น่ารักมาก สวยงามมาก จริงๆค่ะ สวยงาม